สวัสดีค่ะ วันนี้เรา แม่จันกับน้องจินนะคะ จะไปสวนค่ะ ด้วยรถซาเล้งคู่ใจนี่มีหญ้าไปให้วัวด้วยนะคะ มือกล้องจากน้องจินจินเองค่ะ น้องจินเขาเจอเพื่อนนะคะ
ไม่ตัว ไอ้จีไอ้จีไปตั้งอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เย้
เออรถซาเล้งนะนั่งดีๆลูก
นั่งชมวิว
นั่งชมวิว
ไปที่
นี่ค่ะแม่จัน ถือนิ่งๆอ่ะ รถคู่ใจเท่ไหม นี่นะคะทางดูทางหน่อยสิโอ้โห
ทางอุปสรรค
ทางขรุขระเออ หลังโรงเรียนเอาตั้งกล้องดีๆ
กล่องเบี้ยว
ไหนห้องเรียนหนู ห้องเรียนหนู
ห้องแรก
ห้องแรกเลยเออ สนุกไหมห้องห้องเรียน
สนุก
สนุกเรียนสนุก อ่านี่เป็นเส้นทางที่จะไปสวนกันแล้วนะคะ ออกจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลนะคะ โอ้โห ถ่ายข้างหน้าเลยลูก ไม่ใช่แล้ว
ตรงนี้ต้องระวังแล้ว เนินเขา เอ้ยมันนั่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 น จะตุด เออเออเออ
เออดีนะ
แล้วเราก็ไปต่อแล้วก็มาถ่ายหน้าคน เลี้ยวเลี้ยวเวน เลี้ยวเลี้ยวเวน นู่นนู่นก็เป็นสวนนะสวนเรา เราก็ขอจบเราใกล้ถึงสวนแล้ว ก็จะมากัน
ลูกวัวแบบนี้
นี่ก็ทางเลี้ยว เออเสียไปเลย รอสักบอก ไปต่อไปต่อไปต่อ
สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีจ้า
เช้าวันหยุดปลุกน้องจินมาสวนแต่เช้านะครับ เรามาดูอะไรกัน ดูลูก
มาดูลูกบัวคลอดใหม่ๆ
ลูกวัวคลอดใหม่ๆนะคะ ไปดูกันเลย นี่ชื่อเจ้า
กาแฟ
กาแฟ
วันอาทิตย์ที่สิบสี่มกราคม
คลอดตอน สิบสี่ มกรานะคะ นี่เจ้าตัวนี้ดื้อมาก
หกเจ็ด
นี่นะคะ คลอดเมื่อต้นปีนะคะ หกเจ็ดเนี่ยค่ะ นี่ ตัวนี้เพิ่งคลอดใหม่ๆเลย
วันเสาร์ที่
คลอดใหม่ๆเลยครับ นี่โอ้แม่แม่จะห่วงนะคะ คุณแม่ชาเย็นนะคะ จะห่วงลูก ตอนนี้จะห่วงลูกนะคะ เอาเร็ว กินนมเร็ว กินนมแม่เร็ว นั่น
ที่ทองแม่เอ็งลดลง
เอากินไปหรือยังเนี่ย กิน
แล้วจนนมมันเหี่ยวแล้วเนี่ย
เออ เอาเอาเอา เร็ว กินนมแม่เร็ว
แอกกาแฟมัน เงาเงาอะ
หานมไม่เจอหรือเปล่า
เหงามันไม่ได้กินนมแม่มันมันไม่ได้เข้าโคก
เธอ <laughs> เหมือนลูกหมีเลย ดูสิ ไว้
น่ากัดแต่ขอนไม้
ขนแบบ ปุยมาก
ขอนไม้
น่ะ
ไหนขอนไม้ไหน
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ชาเย็น ขอนไม้ที่มันไว้เดียว
ยังเดินไม่แข็งแรงนะคะ เราต้อง แอบแอบดูเขา
ไอ้ชาเย็นมันต้องระมองอยู่อย่างเดียว ไอ้ชาเย็นมันมองอยู่อย่างเดียวหรือว่ามองยาก
นี่นะคะ
มันมันมันไส้เลย
น้องเขาแบบ เพิ่งเพิ่งลุกได้นะคะ
ไม่ได้เอาอะไรให้มัน
นี่เพิ่งลุกได้
เอาให้มันก็ชนเลย
คุณแม่นี้นมเต่งมาหลายวันละ ดูเดินดูเดิน ก็เหมือนเด็กหัดเดินใหม่เนาะ ลูกวัวก็เหมือนกัน คุณตาก็เอาหญ้ามาป้อนนะ มาให้กินนะคะ นี่ค่ะ แม่ลูกพัน น่ารักมากค่ะ ดูตาดูตา ตาเขาสวยมากเลยนะคะ
โว้ มันอยู่นู่น
ดูขน จินจิน จินจินอย่า เพราะว่าแม่มันห่วงลูกมัน
ตัวมันเดินมาชนลูกมัน
ใช่ใช่ เดี๋ยวมันจะวิ่งมานะ สงสารมัน เห็นไหมดูขนมันสวยมากเลยอะ
คนปุ้ยปุ้ย
ขนปุยดูหาง หางมีสีดำตรงข้างล่างหางเลยนะคะ
กาแฟมานี่
ปลายหางเป็นสีดำ นี่ ขายังไม่แข็งแรง เหมือนเด็กหัดเดินเตาะแตะเตาะแตะเลย นี
เด็กหัด่เดินต๊อดแตะแตะแตะ
เหมือนจินจินหัดเดินตอนเด็กๆ เดินยังไม่ตรง ขายังไม่มั่นคงแข็งแรง ใช่ไหม
อืม
ส่วนนี้เจ้ากาแฟนะคะ ไม่ชอบอยู่กับแม่ ชอบออกมานอกนอก
เกเร
คอก
พออยู่ก็เหงา
ตาบอกเกเรนะคะเจ้าตัวนี้ชอบกระโดดโลดเต้น
เก เกเรเหมือนเด็กบางคน
เกเรเหมือนเด็กบางคน บางคน ดู เหมือนไหม ดู เกเรมาก นี่นะคะ เกเรเหมือนเด็กบางคน
สอง
อืม เจ้าตัวเล็ก อ้าว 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 รอดแม่ไปแล้ว อ้าว
เหมือนลอดช้างไหว้พระอะ
<laughs> มันไม่อยากเห็น จินจินนะคะ มันก็เลยหลบไปทางนู้น เพราะว่ามีคนเกเรกว่าเนาะ
ใครว่าหนูเกเร
นี่แหละ ขี้เหร่ออกมา ออกมา ออกมา นี่เราไปดูทางนู้นนะ นี่ชื่อเจ้ากาแฟค่ะ
จ้าละโล
หล่อ จินจินกับกาแฟใครหล่อกว่า
อืมไม่รู้จริงๆ
จินจินหล่อกว่า <laughs> นี่นะคะ กาแฟนะคะ เกิดตอนต้นปีนะคะ
หางมันก็เหมือนกันตัวแม่
นี่ ตัวก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ว่าไหม
ใหญ่เร็วจัง
ตัวโตเร็วมากเลย เพราะว่า กินเก่ง อืม นี่ดูสิ ตาตัด ตัดหญ้ามาให้กินนะ กินใหญ่เลย อืม
เออ
ส่วน
เออ
เจ้าชายเย็นนะคะ คุณแม่อ่า คุณแม่มือใหม่เนี่ย
ไปดูหนูตกปลา
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปตกปลากัน เดี๋ยวขอดู น้องก่อน
ไปตกทำอะไร
นี่นะจ๊ะ น้อง น้องเหนื่อยแล้ว นอนดีกว่า น้องเหนื่อยนอนดีกว่า จินจินหลบ แม่ แม่ แม่ห่วง แม่ห่วง
เอ็งเชื่ออยู่จะไปสะบัด
แม่ห่วงนะคะ
ลูกมันน่ารัก
ลูกน่ารักมาก ไม่น่าเชื่อเนี่ยแค่อายุหนึ่งวันนะคะเนี่ย
วันหนึ่งใหญ่มากเลย
หนึ่งวันเมื่อวานคลอดตอนไหนก็ไม่รู้ตื่นเช้ามาก็เห็นแล้วนะคะ นี่ ถ้านับเช้านี้ก็ได้หนึ่งวันพอดี ลูกวัวหนึ่งวันยืนได้แล้วนะคะ น่ารักแท้
มันอยากขี้วัวหรือเปล่า
อ่าขี้อายเพศเมียนะคะ นี่น้องน่ารักมากเลย
ขนตามันยาวเนาะ ขนตายาว
น่ารักมาก
มันตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
โอ้ย
อืม ดูดูขนปุยปุกปุยขนปุกปุยอายอายอาย
ไอ้กาแฟเหงาเลย
อืมเดี๋ยวกาแฟก็มีเพื่อนอ้าวลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เออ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 
อ้าวอ้าวลุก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 อ่ะ
ไปไหม
เอาลุกแล้วแล้ว
ตุโดนน้อยเองอ่ะ
อ่ะ ลุกแล้วลุกแล้วโอ้โอ้โอ้เซหน้าเซหลังจินจินหลบมา จินหลบมา
ครับ อยู่คอกวัว
มันก็ตองเหลือเกิน วันนี้มา ลองให้ย่า
บาทบาทบาท
มากาแฟมากาแฟ อะกาแฟโดนมัดเชือก กาแฟโดนมัดเชือก
มาเริ่มดื้อแล้วต้องมัดแล้วลูก
มันดื้อขึ้นเยอะ
นี่
ก็
ดูขนมันดีเนาะ โอ
โอ้
้
แต่ไอ้ดำๆมันคืออะไร
ทางตรงเมื่อกูกูตาพี่ยก
อ๋อมันคลอดใหม่เป็นอย่างเงี้ยลูก
ไปแม่บอยเมม
แล้วมันก็หลุดเองเหรอ
เออเออ
เนี่ย ตัวตัวการกลัวบาทบาท่
นี น่ะเดินไปหาแม่แล้วเดี๋ยวมันจะไปดูดนมหรือเปล่านะ
บาท บาท
มันดูดนมเป็นหรือยัง
หันตัวนี่ หันตัวนี่ดูอีกเอง
ครับสวัสดีครับ
แม่ยังไม่เห็นมันดูดนมโอ้โหไปชนแม่ ปังเลย เอา
อืม แม่มันก็รำคาญแมงวันเนาะ
เออแมงวันแมงหวี่เยอะ
เออ
นี่
เออ
มันยังไม่เห็นดูดนมเลยพ่อ
มันดูด
เนาะ
มันแค่หานมไม่เจอ
เหรอ
อืม
ตัวยังกะหมี
นางลม มันดูได้ก็แต่ตัว โตนั่นแหละมันมันมันไม่ได้ดูด
นูน
ไม่ไอ้นมไอ้ที่เหี่ยวอ่ะมันดูดแต่ไอ้ตัวที่ไม่ได้ดูดมันมันยังเปล่งอยู่
อ๋อนมที่เหี่ยวๆนะคะก็คือ เอ่อลูกวัวได้ดูดไปแล้วนะคะมันก็จะเหี่ยวๆแต่ว่าไอ้เป่งๆนั้นคือไม่ยอมดูดปากมันอ้างับไม่ได้บ่
ไม่ เออแม่รำคาญ ทำบาปลูก มันดูดแล้ว
ขนตายาวมาก
อืมยาวแบบยาวเท่าผมแม่
นะ นี่ วันนี้คลิปนี้เราจะดูลูกวัวกันนะ
นู่นไอ้นู่นก็ดูด
อ้าวเหรอ
แม่ไม่ใส่ไหม ขี้เกียจ ขี้เกียจใส่
แล้ว
เองเอ้ยมันดูดอันใหญ่แล้ว
แม่แม่ แม่ตื่นแล้วยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว นี
ค่อยเหยียบขี้บัว่
ดูดได้แล้ว
เอออันนั้นแหละโอ้ย
ลุ้น ลุ้นให้ดูดนม
อันนั้นแหละเอออันนั้นแหละ
อืม
เอง อันบนหัวเองแหน่ แน่แน่รอดแม่สะดุดเด้อสะดุดขาเด้อ
ไอตัวนี้ก็ดูดไหนไปดูไอตัวนี้จินถอยมาลูก
เอาลองตรง ไอ้ยายเปิดลำโพงเป็นด้วยเนาะ
เอายายมาแล้วเหรอ
ไหนมาเมื่อไหร่
นี่ กาแฟก็ดูดนมของแม่มันนะ แม่กาแฟชื่ออะไรจิน
นมสด
อนมสด มีลูกชื่อกาแฟ อู้ นี่
เองได้กินนมทุกวันนะ
อืม อืม
แต่ดูดยาก
นี่
ทำไมมันมาดูตก
ดูความดื้อ เหมือนเจ้าจินเลย
ตกไฟตก ปลาแล้วเด้อ
แหมไม่ต้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น รอก่อน นี่ดูดูดู ตัวจะเท่าแม่อยู่แล้ว แม่ก็จะกินหญ้าลูกก็จะดูดนม ไอ้ใต้คอมันเรียกว่าอะไรนะระยะบอก นั่นน่ะ อืม ตัวนี้เชื่องแล้วนะคะ อยู่ใกล้ได้ อื้อหือ ดุเดือดมาก <laughs> ดุเดือดมาก ดุเดือดมาก นารอบ ลูกวัวคลอดแล้ว <laughs> อ๋อเหรอ แกเห็นแล้วเหรอ
บดเลื้อยเลย
<laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้โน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 ทุกป้ารู้เว้ย
นี่นะคะ เฮ้ย โกโก้ โก้ โกโก้
ลงมา
โกโก้ เฮ้ย โก้ ลูกวัว บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อ๋อ ให้ดูลูก ดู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 
แต่วินุ่มเต้นรึงเนี่ย
ดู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 
เดี๋ยวดอติงตังติงตัง
ดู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  จะลุก จะลุก เอา ลุกขึ้นเร็ว
เมื่อ
ลุกขึ้นเร็ว เออ เอา
ทำน้ำนอนมาไงเลยนี่นะ
ลุกขึ้นเร็ว
อ่ามอลงทางแจ้คงกู แม่เรียนผม
ลุกขึ้นเร็ว
โยนเงินครูเลย
อ่ามัน
ลุกขึ้นเร็ว
เมื่อกระโดดโอ้
โอ้โอ้โอ้
ตัดกินเลย
หนู ลุกได้แล้ว เดินเซเซ
เมื่อมา เมื่อมาอาอามูโนดูมาหนุ่ม บ้าน มีผม มีจริงเหมือน บ้านพวกอาเนี่ยอาตรอตรอนี่มา บ้าน ต้องตรอตรอทีเดียว
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ลาไปกับ เรื่องของวัววัวค่ะ